สวัสดีครับสวนบอนสีพระทำคลิปนี้จะพามาอัปเดตนะครับมาอัปเดตบอนสีนะครับว่ามี ชนิดไหนบ้างที่ เราได้ทำการ แยกไปแล้วแล้วก็เป็น ต้นที่ พอที่จะจัดส่งได้นะครับใน ตู้นี้ หลังจากที่เจอพายุไปก็ กำลังคืนสภาพนะครับกำลังคืนสภาพ นี่อันนี้นางทุงสะ เป็นบอนสีที่หายากอีกหนึ่งต้นเป็นบอนโบราณ นะครับเป็นบอนโบราณในตับ นางสงกรานต์นะครับใครยังไม่เคยเห็นเดี๋ยวเนี่ยเริ่ม เริ่มกัดละเริ่มจะกัดสีแล้วเดี๋ยวเขาจะแดง แดงออกมาเรื่อยๆนะครับหายากเป็นอีกหนึ่งต้นที่หายากนางทุงสะเทวี นะครับเป็น หนึ่งในตับนางสงกรานต์ใช่ไหมเนี่ยเริ่ม เริ่มมีสีแดงแล้วอันนี้เป็นเพชรเจ็ดสีหน้าแดงเหมือนกัน นะครับหน้าแดง แต่อีกหน่อยก็จะมีเม็ดสีแดงขึ้นมา ส่วนอันนี้คุ้มทองนะครับคุ้มทอง เจอแสงแดดเข้าไป กัดสีแดงเลย นะครับอันนี้ก็กำลังกัดนะครับนี่ คุ้มทอง กาฬสินธุ์นะครับมีกาฬสินธุ์นะครับ แล้วก็มี เจ้ากรุงอังวะ อันนี้เจอพายุไปสภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเจ้ากรุงอังวะ นี่ แข้งมาแล้วเห็นไหมครับ แข้งมาแต่เด็กเลยต้นเล็กๆเนี่ย แข้งก็มาแล้วเนี่ยเนี่ยเปิดแข้งมาแล้วนะครับสำหรับเจ้ากรุงอังวะ นี่ เจ้ากรุงอังวะ อันนี้มันมันหักไปแล้วก็เลยเอามาชำดูปรากฏว่านี่ครับ มาแล้วนี่ เกิดนะครับเนี่ยเกิดสรุปคือไม่ตายนะครับใบนี้ แล้วก็นี่ต้นที่โดนหักไป ที่หักไปปรากฏว่าออกมาอีกสองต้นนะครับ นี่คือ เหมือนได้กำไรเห็นเห็นเลยนะครับนี่เลี้ยง ต้นที่หักไปแต่เราก็ไม่ทิ้งเพราะเราคิดว่าเราคิดว่า ยังไงเขาก็ไม่ตายปรากฏว่าเนี่ยใบใหม่ออกมาแล้วไอ้หัวที่ที่หักเนี่ยก็ เกิดมาอีกสองต้นนะครับนี่ สำหรับสมิงพระรามนะครับสมิงพระรามเดี๋ยวรอเขาโต อันนี้รัตนบุรีนี่ อ่าเหลืออยู่ หนึ่งต้นอันนั้นคือต้นต้นแม่ของเขาเลยนะครับ ต้นแม่ของเขาแล้วก็มีแม่พันธุ์อีกอีกต้นหนึ่งตัวนี้ใหญ่มากเป็นลูกของต้นนี้นะครับเป็นลูกของต้นนี้แต่ว่าใหญ่กว่าแม่มากๆนะครับอยู่ในตู้นั้น นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมนะครับว่าแล้วก็ พามาชมรัตนบุรีนะครับรัตนบุรีที่ อ่าเป็นลูกของต้นเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้เขาเป็นแม่พันธุ์แล้วแล้วก็มี มีลูกดกมากๆนะครับ มีลูกดกมากๆเดี๋ยวให้ดูว่าอยู่ อยู่ในนี้เป็นยังไงบ้าง อือ นี่เห็นไหมครับใบล่าสุดนี่นี่อัปเดตให้ดูใบ ใบนี้ดูการกัดสีของรัตนบุรีดูครับนี่ โอ้โห นี่คือ การกัดคือเต็มเต็มที่มากเต็มที่มาก เมื่อก่อนไม่เคยเห็นเขากัดขนาดนี้อย่างมากๆก็เหมือนหน้านี้นะครับ เนี่ยอย่างมากๆก็แบบนี้แต่ปัจจุบันดูใบเขาดิครับ ใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกนะครับใบใหญ่กว่าฝ่ามืออีกแล้วหน้าแบบนี้ชมพู เส้นเขียวเข้มๆแบบนี้นี่คือรัตนบุรีแล้วหน่อของเขาก็ใหญ่แล้วนะครับเนี่ยมีมีหน่อด้วยนี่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  นี่ นี่คือหน่อของเขานะครับเนี่ย หูซ้อนกันแบบนี้ นะครับเป็นบอนใบยาวนะครับหูชิด นะครับเนี่ยหลอดใหม่มาแล้ว นี่คือลูกลูกของอ่า ต้นที่อยู่ตู้เมื่อกี้นะครับนี่ลูกเขาเป็นแม่พันธุ์แล้วแล้วก็ให้หน่อแล้วนะครับรัตนบุรีนะครับรัตนบุรี นะครับ อันนี้สายพระเนตรสายพระเนตรมี ต้นกล้ามปูเกิดมาด้วยนะครับ <laughs> พอดีอาจจะแยกยังไม่หมดนะครับสำหรับรวยล้นฟ้าคนที่ถามหาคนที่จองไว้แล้วกันนะครับคนที่จองไว้รออีกหน่อย หน่อเข้ามาแล้วเดี๋ยวแยกหน่อให้รับรองว่า สวยแน่นอนเพราะว่าเป็นไม้แยกหน่อสีก็คือได้แม่มาเต็มๆนะครับตอนนี้กำลังจะกัดยังใบยังขาวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวอีกหน่อยก็จะกัดสีแดง แบบนี้นะครับ รวยล้นฟ้า ส่วนต้นนี้มหาพล มหาพลนะครับรออีกหน่อยเนาะให้เขาโตกว่านี้ก่อน จุลพล อ่าจุลพลมีหน่อแล้วนะครับมีหน่อแล้ว ประมาณสามสองสามต้นนะครับสองสามต้น ดูหน้าจุลพล จุลพลหน้าโหด มหาพลหน้าหวานหวาน นะครับ ความแตกต่างนะครับจุลพล นี่มหาพล นะครับ อ่า วันนี้พามาดูแม่เขา แล้วก็มาดูนี่ชมพูทวีปเพิ่งจะแยกหน่อไป หน่อใหม่มาอีกแล้วเห็นไหมครับเนี่ย นี่ดู ดูความงดงามของหน่อบอนสี กัดมาแบบนี้โอ้โห สวยงามนะครับกัดสีได้สวยมากชมพูทวีปต้นนี้ให้ลูกดีมากๆนะให้ลูกดีมากๆรอบที่แล้ว โยมที่ได้ไปนี่คือแบบโหชอบมาก เพราะว่า ต้นโตกว่านี้นะครับ โตกว่านี้ กระถางหกนิ้วแยกให้ หน้าแบบ สามสี่ใบกัดแบบนี้หมดเลยนะครับ กัดแบบนี้หมดเลยสำหรับชมพูทวีปนะครับ เมื่อ อ่าครั้งที่แล้วที่แยกหน่อให้ได้สามต้น เดี๋ยวรอบนี้รอดูว่าจะให้ลูกมาอีกกี่ต้นนะครับ รอเขาโตกว่านี้ก่อนนะครับ ส่วนตัวนี้ที่แยกแล้วเนี่ย เทพเทวาเห็นไหมครับเนี่ย เทพเทวากระถางหกนิ้วนะครับหนึ่งต้น สองต้น สามต้นนะครับ เนี่ยอ่ะ นี่ ใบใหญ่ๆแบบนี้ นี่มีหลอดใหม่มาแล้วเนี่ย เทพเทวานี่แม่ นี่แม่ของเขา นะครับ แยกได้สามหน่อนะครับ เป็นไม้แยกหน่อนะครับ เทพเทวา นะครับ นี่คือเทพเทวา อ่าส่วนต้นนี้กำลังจะแยกต่อไปเท้ารำไพ ดูการป้ายของเขา รู้สึกว่าจะมีหน่อมาแล้ว เดี๋ยวให้หน่อเขาโตกว่านี้จะแยกหน่อดีกว่านะครับ จะชัวร์กว่า นะครับแล้วก็ได้สีที่ชัดเจนเหมือนแม่นะครับสำหรับ เท้ารำไพ ครับส่วนเทพเทวานี้แยกไปแล้วได้สามหน่อ นะครับ ส่วนอันนี้เป็น คุ้มทรัพย์หน้าแดงนี่นี่แม่เขา กำลังจะฟื้นตัว คุ้มทรัพย์หน้าแดงเนี่ยแยกหน่อไว้แล้ว เดี๋ยว ส่งให้โยมนะครับที่ฉะเชิงเทราส่วนต้นโน้น ก็กำลังจะแยกเหมือนกันนี่สุดปรารถนาดูดูดู ใครที่ชอบสายดุดุดักดักนี่สุดปรารถนาแบบนี้เลย นี่นะครับสุดปรารถนา นะครับถัดมาพระโมคคัลลานะนี่กัด เริ่มกัดแดงขึ้นแล้วแล้วดูใบใบนี้ใหญ่มากใหญ่มากๆนะครับนี่ นี่ กัดแดงแบบนี้นะครับดู ดูแข้งของเขา โหปีกใหญ่แข้งใหญ่มากๆนะครับ แล้วนี่ครับมาแล้วนี่ นอ พระโมคคัลลานะเดี๋ยวจะเก็บไว้ เก็บไว้ตั้งแม่อีกนะครับนี่ หน่อพระโมคคัลลานะเป็นอีกหนึ่งต้นที่ชอบเป็นพิเศษนะครับชอบเป็นพิเศษเนี่ย สีแดงเขียวกระดูกขาวแบบนี้ สวยงามนะให้ดู นี่ทรงใบฟอร์มเขา พระโมคคัลลานะ สวยงามมากๆนะสวยงามมากๆโอ้โห สุดยอดสุดยอด เงินแสนนี่ เงินแสนเพิ่งจะแยกหน่อไป มาอีกแล้วมาอีกแล้วตอนนี้เห็นแล้วสองหน่อ นะครับดูดูหน่อนี่คือ ที่ที่บอกว่าทำไมหน่อถึงอ่าดีข้อดีเนี่ยเนี่ยออกมาก็คือแดงเลย กัดสีเลยนะครับนี่นี่นี่เนี่ย กัดสีเลยแบบนี้แล้วก็ มีการไล่สีการป้ายสีที่ชัดเจน นี่คือข้อดีข้อข้อดีของไม้แยกหน่อ นะครับ ก็เลยส่วนใหญ่ก็จะเน้น แยกหน่อ ยังโชคดีที่ ส่วนใหญ่นะครับส่วนใหญ่บอนสีที่นี่ ให้ลูกค่อนข้างที่จะดีนะครับให้ลูกดีโน่น เดี๋ยวให้ดูคนที่จองรวยล้นฟ้าไว้ เนี่ย เนี่ยหน่อเขา ประมาณ สามสี่ ต้นนะครับที่เหลือก็อาจจะผ่าให้นะครับถ้ามันไม่ทัน นะครับส่วนอันนี้เป็นลูกไม้นะครับลูกไม้ นะครับอ่ะ พามาอัปเดตนี่ก็ลูกไม้ ลูกไม้ที่เก็บไว้ ตั้งแม่นี่ เงินทองนาค ผสมกับ เมืองนครพนมนะครับต้นนี้ ดูหน้าเขาไว้นะครับนี่ อันนี้ก็ จะดูพัฒนาการของเขา ว่าโตมาจะเป็นยังไงเดี๋ยวต้องแยกหน่อแล้ว เพราะว่าลูกเยอะแล้วนะครับลูกเยอะแล้ว ช่วงนี้ก็ติดงานประเพณีบุญบั้งไฟก็ อาจจะไม่ค่อยได้ เข้ามาดูนะครับ แต่ก็จะพยายามอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะครับอัปเดตให้ชมเรื่อยๆ นะครับว่ามีต้นไหนบ้างนะครับอ่ะ ต้นนี้ พามาดูว่าแม่เขาเป็นยังไงนะครับ ส่วนตู้นี้เดี๋ยวรอโตอีกหน่อยนี่เราบรรดาจังหวัดต่างๆใครอยากเห็นจังหวัดไหนเดี๋ยว เอ่อก็ยังมีไม่ครบนะครับยังมีไม่ครบแต่ ก็มีอยู่ประมาณยี่สิบกว่าจังหวัดในนี้คิดว่าประมาณนั้นนะครับ นี่ตับจังหวัดอยู่ในนี้เดี๋ยววันหลังจะพามาชมนะครับสำหรับวันนี้นี่ก็จะมี เอ่อ เนี่ยจัดส่งไปให้นะครับนี่ หลักร้อยหมดเลยหลักร้อยหมดเลยนะครับนี่ ปีกินนารีเนี่ยเนี่ยเนี่ย หน่อสวยๆแบบนี้ กัดสีแบบนี้คือเอาไปเปลี่ยนลงกระถางหกนิ้วได้เลยนะครับ ไปเปลี่ยนลงกระถางหกนิ้วได้เลยหยกจักรพรรดิดูดู เนี่ยหยกจักรพรรดิ เนี่ยเป็นลายหินอ่อนมาแล้วนะครับนี่ นี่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 เห็นไหมครับ เดี๋ยวโตกว่านี้เขายิ่งจะกัดสวยกว่านี้ เนี่ย เพชรพันล้านหนุมานเข้าเฝ้านี่ก็แถมไปนะครับแถมไปเลยแบ่งๆกันปลูกนี่หลวงราชเสน่หา หลักร้อยทั้งนั้นนี่นี่นี่ เพชรเจ็ดสีนี่ แล้วดู ดูดูพระนคร หน่อเขานะนี่หน่อเขาแล้วดูใบแรกออกมาแบบนี้ เนี่ยแล้วมีหลอดใหม่กำลังออกมาแล้ว ฮาร์ปแบบนี้เลยนะครับพระนคร หลักร้อยทั้งนั้นนะครับแบ่งๆกันปลูกเนาะ ช่วงนี้ก็ ฝนฟ้าอากาศก็ไม่ค่อยจะ เป็นใจเท่าไหร่ นะครับ ต้นไม้ก็อาจจะมี ชำรุดบ้างนะลูกไม้นี่ก็แถม ลูกไม้ เกษตรศาสตร์บวกกับเทพจุตินะครับเกิดจาก เกษตรศาสตร์กับเทพจุตินะครับสำหรับ ลูกไม้ นะครับก็แถมให้ไปเลย นะครับมีต้นไหนที่พอจะ แถมให้ได้แล้วก็แถมไปให้ปลูกนะครับ ช่วยๆกันดูแลนะครับช่วยๆกันดูแลแล้วก็อนุรักษ์นะครับอนุรักษ์ไว้ไม่ให้เขา สูญหายไปถือว่าบอนสีเนี่ยก็ถือว่าอยู่ คู่เมืองไทยมานานนะครับมานานตั้งแต่รัชกาลที่ห้าแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ถึงปัจจุบันนี้โอ้มี เป็นหมื่นๆสายพันธุ์ก็ว่าได้แล้วยิ่งปัจจุบันนี้มีกระแส เกี่ยวกับบอนสีเนี่ยการตั้งชื่อหรือว่าบอนสีใหม่ๆก็เยอะขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น ใครที่เพิ่งจะเข้ามานะครับก็ให้ดู บอนสีที่ เราคิดว่าเห็นแล้วคือชอบนะครับเห็นแล้วก็สะดุดตาเลยแบบนี้นะครับ นี่ เวลาเราดูบอนสีเห็นปุ๊บเออมันมันถูกตาต้องใจปุ๊บเนี่ยก็จดชื่อไปเลยนะครับจดชื่อไปเลย นะครับเพราะว่า เราจะได้ต้นไม้ที่เราชอบจริงๆ นะครับโดยที่ไม่ได้ ไปยึดตามกระแสแต่ให้เอา บอนสีที่เราชอบจริงๆนะครับจดชื่อไว้แล้วก็ตามหาเลยนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ ทำแบบนั้นเหมือนกันก็ ชื่อที่ ต้นที่เราชอบเราก็จะจดชื่อไว้แล้วก็ตามหา แล้วก็ตามหาจนเจอ <laughs> หลายๆต้นนะครับไม่ว่าจะ เป็นคลิปก่อนๆที่เอาลงนะครับเทพโสธรอย่างเงี้ย เป็นต้นที่โอ้โหไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วก็ได้มีมาแล้วก็จนจนได้ลูกได้หน่อออกมา สวยงามนะครับในคลิปก่อนๆเข้าไปดูได้ที่ว่า บอนสีที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าเทพนะครับในคลิปนั้นจะมีเทพโสธรเทพบรรพตเทพคีรีเทพสิงขรอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่า เทพนาคาอย่างเงี้ยก็สามารถเข้าไป รับชมได้ นะครับ ส่วนเห็นไหมครับเนี่ย โชคดีที่เขาให้ลูกแบบนี้ดูดูดูลูกแต่ละต้นนี่ ยังไม่ได้แยกเลยนะครับ ทั้งด่างฮาร์ปด่างแบบ เทพๆนะครับนี่ โอ้เต็มไปหมดเลยนะครับเต็มไปหมดเลย สวยงามมากนะครับให้ลูกเขาโตกว่านี้ก่อน นะครับก็จะ มาอัปเดตเรื่อยๆชายน้อยก็ให้ลูกเยอะเหมือนกันเนี่ยชายน้อยมีลูกนะครับเนี่ยแต่ว่า ใบใบแม่เขาบังอยู่ นะครับ มุกดาหาร แล้วก็ ปานตะวันนะครับมุกดาหารปานตะวันอยู่คู่กันอันนี้เป็น เป็นหน่อของ มงคลทรัพย์ นะครับน่าจะต้นนี้แม่เขาอยู่ที่กระถางใหญ่อันนี้ก็เป็นหน่อหน่อนะครับเป็นหน่อ เนี่ยก็มีหลายๆต้นอย่างองคุลิมาน องคุลิมานก็ให้ลูกเยอะเหมือนกันนะครับตอนนี้ก็ กำลังสร้างหัวสร้างหัวใหม่ นะครับเดี๋ยวค่อยทำจำนวนใหม่ องคุลิมาน อันนี้แววมยุรานี่กัดจะเป็นเป็นไม้หน่อนะครับนี่แววแววมยุรา พระนครนี่พระนครเห็นไหมครับลูกเขา หน่อเขากัดสีแดงสวยงามมาก นะครับเนี่ยเวลาเราเห็นบอนสีต้นไหนแล้วถูกใจให้จดชื่อไว้แล้วตามหา นะครับแล้วเราก็จะได้บอนสีที่ เราชอบนะครับออกมาแล้วก็แบบ รู้สึกภูมิใจที่เราได้รับเขามาเลี้ยงดูแลเป็นความสุขทางใจอีกอย่างหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบ นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งใครที่ อยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะเกี่ยวกับบอนสีก็ สามารถติดต่อสอบถามมาได้ที่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปนะครับอยู่ใต้คลิปแล้วก็ลิงก์ เฟซบุ๊ก นะครับ เฟซบุ๊ก บอนสีพระทำ นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด แปด หก แปด สี่ สามารถโทรแล้วก็แอดไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลย นะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการปลูกบอนสีสุขจากธรรมชาติขอเจริญพร